ปลูกได้ด้วยเนี่ย อ๋อมันกระเด็ดห้าออกแล้วจะปลูกแค่ไหน เขาต้องเด็ดใบออกก่อนใช่ไหม
บ้านเจ้าสิปรุงสั่นไปออก
อ๋อกระเด็ดใบออกแล้วมันก็ปงไงเอาคือมากินปะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวป้าสุคือสิเป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
เอากิน กินไหม
<laughs> เกิดจะตาย
กินใช่ไหม
มันใจบ่กล้าดอก ทุกคนเบิ่งตอน อันนี้คือตอนตอนตอนอะไรวะ
นี่ก้อยเสือฮ้องไห้
อ๋อไปเสือห้องไห้
ใส่ใส่อ่อน
เอาคือบ่เห็นแล้วไห้สัน
นั่นเด้น้ำตาเต็มถ้วยอยู่
<laughs> ไห้ลายจนเป็นเลือดเนาะ
ได้อันนี้ออกเนี่ย
ให้น้ำตาจนเป็นสายเลือดเขาเอิ้น
แตะ แตะแตะปลูก
ไปใส่ก็บอก
มันยังอยู่ใส่เหรออันยัก
อยู่ทางอันยักเสียแล้ว
ไอ้ยักษ์เสียแล้ววะ
ของน้ำ
เดี๋ยวไปซอกกันเด้อ ไปซอกไอ้ยักษ์ก่อน
ไอ้ยักเสียแล้ว
กินบ่ต้องมาบักนี้ก็ได้ พ่อถ่ายก่อน
เอาซื้อเด็กเสียห้องให้
เยอะ <laughs> ซื้อเลยซื้อห้องไห้
ทอนเขาแล้วอ่ะ
บ่บ่ได้
เขา เขาอีหยังก็บอกอีหยัง
อันนี้มันขนมปากกา
อ๋อ
อันนี้มันคารสดี
คาโลดีทอนหรือยัง
เอ้าไปลองเอา
อุ้ย
ไปไปเบิ่งนำเขา
คือบ่ทอน ทอนทอนสิบหกบาท
เอาซองละเท่าไหร่ซองห้าบาท
โอ้ทอนหาทอนสิบห้า
โอ้
ทอนสิบห้าบาท เอาแล้วขอนั่งถ่าย
<laughs> ป้อนไหมเจ้า
มาไม่กล้ามากิน
โอ้กิน
ป้อนแม่ยายฝน
ฮะ
ป้อนไอ้เคยเห็นนะ
เอาสิป้อนเอา
อ้าปากกว้าง
ปอกให้เอา
โอ้ย
อุ้ยอันนี้คืออะไร
ๆไส้อ่อน อืม
ใช่อ่อนไหมเราเราบ่มีเขียวแล้วหยำได้ติ
เจ้าก็ย่ำให้เราย่ำก้อนย่ำก้อน
เอา บอ
โอ้ย
เนี่ย มันหยำนะ เอา
ฮะ
เก็บหยำมา
มันไปเก็บ
ยำไหม
ผักอีเลือดมาอ้อมใส่เนื้อ
ยำไหม อ๋อ
ไปล้างมาให้กินจักใบแหน่ซั่น
ไปเลือกกันในผักหนานค่ะ
อย่านาง
เอาเอามากินกับหาพ่อมัน
เอ้ยมาเก็บจังไหนบ่แม่นใบยานางนี่มา นี่เด้อ
มันมันใช่อยู่ไม่ใช่เหรอ
บ่แม่น
ไม่ใช
เอ๊
บ่บ่
่
ะ
โบเมนตัวนั้นนะ
มึงใบใหญ่ไหม
บ่แม่นบ่แม่นอันหยัง
อันนั้นโบเมน
อันนี้มันบ่แม่นใบยานางแม่นอยู่ว่ะ
บ่แม่น
โบเมนอันนี้คือเมนอยู่อันนี้นะ
เดียวกัน
บ่อันนี้บ่แม่นอันนี้บ่แม่นเนี่ยอันยักษ์จะเบิ่งนี่
ขอฉีกมึงไง
มันโบเมน
ตัวนี้แม่นอยู่นี่อันนี้แม่น
อืม
มันต่างกันเด้อเบิ่งเด้อนี่
อืม
ต่างกัน
กินนี่เป็นบ้าตายวัดสู
อันนั้นแมนอยู่
อันนี้ก็บ่แม่น
อืม
แมนอยู่
อันนี้แม่นอยู่ตัวนี้แม่นอยู่
ไอ้ซุกแมนอยู่อันนั้นนะ
อืมอันนี้บ่แม่น
อันนี้มันแก่หรือไหม
อ่ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี ที่อยากบอกอันนี้ใบยะนางดูนะว่ามันคือกันบ่อันนี้คือใบอีหลีของจริงมันเลย
อันนี้เท้ายานางอันนี้น่ะ
อ่าอันนี้หันทางนี้อืมนี่แล้วก็มาทางนี้บัดนี้ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้ว่าตัวใดของตัวใดแม่นตัวใดบ่แม่นอ่ะ
ใบบักกระทกลกตัวนั้น
เบิ่งคือกันบ่
เอาทีมก็ได้ด้วย
แม่
นี่สองอัน
แสดงว่าแม่นแหมแจ้เบิ่งดีๆเด้อชัวเอาหญ้ายังมาให้กันไว้ต้องแจ้ใหม่เด้อเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็บ่แม่นเนี่ยตายแล้ว
ตายแล้ว
พากันกินแล้วบาปมาเฮือนบัดนี้
อืมบ้าเลย
มันก็เอานี่ได้ละไม่กินสุเทีย
แมงนัวนั่นน่ะ
อันนี้แมนบอสัน
แมง
ใบอ่อนหลายนะมันมันก็มันก็น้ำเขียว
อืม กินไม่ทิศ
อืม
ก้อย
เห็นไหม
นี่สิ
เออ
เมือง
เบิ่ง
มันตัวตัวไงเหรอวะ
เมืองสายตาคิดว่าสูจะให้กูกินอะไรวะกูจำพวกเขา
ตอนซีนนี่แหมเออนั่นแหละอ่านั่นแหละกินกิน
กินมึงดูว่ะ
บ่ต้องมากะ
ยกโป้ได้
เอาที่เหตุการณ์สัน
ยกขึ้นนี่แซ่บรึบ่แซ่บ
แล้ว
หน้าคือเป็นแนวนั้น
แต่ว่า
ว่า
ระวังหมาเด้อ
อืม
เค็ม
ต้นกล้าต้นกล้าไปไล่หมาเลยลูกเร็วๆไปไล่หมาเร็ว
เรียกคน แซ่บแต่ว่า
ต้นกล้าเร็วๆหมามากินกินย่างแล้ววิ่งเร็วๆนะ
แมงนัวเนี่ยหมาลูกอ่อน
นี่คือปอบเนี่ยปอบอีหลีเนี่ยขาดไปได้นะเอออยู่ฟังพี่ด้วยมันค่อยแจ้งอยู่นำทีเนี้ยนะหูใหญ่แท้
นี่ตัวมันเทดู
ปลา
คุ้ม
โอ้
บีแท้
มีแท้วะ
บีหมาโอ้ยบีพ่อใหญ่หม่ำแซ่บอีหลีเด้เราเฮ็ดมาแซ่บอีหลีพ่อใหญ่หม่ำ
มื้อเช้าเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บแนวที่เพิ่นมักเพิ่นเพิ่นก็บ่กินหมายถึงเพิ่นเป็นปอบกินซี้นอยู่นี่
เอามือกล้องเอาคือนานมา
ข้อยข้อยเบิ่งข้อยเคยข้อยเห็นคนหลายช่องที่กินเป็นตาแซ่บมีผู้ใหญ่สายัณห์น่ะกินบ่เป็นตาแซ่บเด้อ
จับ
กินบ่เป็นแต่แซ่บแต่ว่าข้อยก็แซ่บ
เนี่ย ยำคือคนป่วยนี่แหมหย่อยๆอยู่สู้ที่ยากบ่ได้ยำแซ่บ
อืมเริ่ม
เฮ็ดสีหน้าแซ่บ
อ่า อืม
โอ้ฮักเติบเดะน่ะบ่ตูดไปนี่ใกล้ๆนี่เออ สิมันพอกระเทินเนาะพ่อใหญ่สายัณห์เอ้ยแต่เอาขึ้นก็ขาดหัวถ้าเอาลงข้างล่างก็บ่เห็นจานโอ้บ่เห็นคน
คนพอกระเทินเด้
เออจับจั่งซั้นใช่คนพอกระเทินอีหลีชีวิตเจ้านี่เนาะ
แม่นชีวิตกูมันพอกระเทือน
อืม จะสั่นก็สั่นกูบ่สั่น
มีเมียก็บ่เป็นตาสิแตก
เอาบ่มีติเจ้ามีเมีย
อีปอบใดก็ซ้ำกัน
มีเมียน่ะเจ้ามีเมียซุมื้อเจ้าบ่ได้มีเด้อ
กูก็บ่ได้มี
อืม อยู่ผู้เดียวเด้
ว่าจะเถียงกันเหรอ
นี่ สิแตกเข้าติ
อยู่กับลูก
ก็ดีแล้วเด้อยู่นำลูกแซ่บบ่พ่อใหญ่
ไอ้กูก็สิ
ไปบวชติ
บวชแม่งบ่กูสิเก็บค่าเช่าสูหั่นติ
<laughs> เก็บให้แม่
ให้บาทเดียว
มีเมียก็ซ้ำหมาไปเนาะ
เอาเจ้าบ่ได้มีแหมเจ้าอยู่นำลูกแหมเจ้าก็โสดแล้วแหมเอาฟ้าวกิน้
เอ ย
ไอ้ยักษ์กินนำลูกพี่แหม
บ่
เก็บเงินจ่ายค่าเช่า
ยิ้มเหรอ
อืมเอาอีกตอนหนึ่งดู กินใส่เนี่ยยำได้ปะมันอ่อนเด้
อืม
พอแล้ว
ไปละ
เอาสิบนาทีจ้ะ
กูสั่งเว้ย